สวัสดีค่ะ วันนี้ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นะคะ เราจะมาเจาะลึกกันในหัวข้อที่แบบว่าหลายคนน่าจะสนใจเป็นพิเศษเลย นั่นก็คือเรื่องของความมั่งคั่งค่ะ แต่เราจะไม่ได้คุยกันแค่เรื่องตัวเลขในบัญชีนะคะ แต่จะขุดให้ลึกลงไปถึงรากของมันเลย นั่นก็คือสถาปัตยกรรมทางความคิดหรือ mindset ค่ะ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้เป็นหัวข้อที่คือถูกพูดถึงมานาน แล้วแหล่งข้อมูลที่เราได้มาวันนี้ก็ครอบคลุมมากครับ มีตั้งแต่หนังสือคลาสสิกอย่างพ่อรวยสอนลูก หรือ Secrets of the Millionaire Mind ไปจนถึงมุมมองของผู้เชี่ยวชาญในบ้านเรา อย่างโค้ชหนุ่มจักรพงศ์แล้วก็คุณพอภัทรพล ซึ่งเอ่อทำให้เราเห็นบริบทที่ใกล้ตัวมากขึ้นครับ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ยังมีข้อมูลที่ลงลึกไปถึงภาคปฏิบัติเลย คือกลยุทธ์การบริหารจัดการในชีวิตประจำวันของผู้นำธุรกิจระดับโลกอย่างอีลอน มัสก์ ริชาร์ด แบรนสัน หรือบิล เกตส์ ภารกิจของเราวันนี้ก็เลยเป็นการสกัดเอาแก่นความรู้จากทั้งหมดนี้ มาเรียงร้อยให้เห็นเป็นเหมือนแผนที่ความคิดที่ชัดเจนเลยค่ะ
แต่เป็นคำถามที่ว่าเขาคิดยังไงก่อนที่จะลงมือทำต่างหาก มันมีสมการหนึ่งที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากเลย คือ T ไป F ไป A เท่ากับ R
T F A R
ใช่ครับ Thoughts lead to feelings, feelings lead to actions, and actions lead to results. มันเหมือนกับว่า ความคิดเรานี่แหละที่เป็นตัวจุดชนวนทุกอย่างเลย พอคิดแบบหนึ่ง มันก็รู้สึกไปอีกแบบ พอมันรู้สึกปุ๊บ การกระทำมันก็เปลี่ยนตาม
แล้วผลลัพธ์มันก็เลยต่างกันตั้งแต่ต้นทางเลย
ถูกต้องครับ ผลลัพธ์มันก็หนีไม่พ้นจากจุดเริ่มต้นที่เราคิดนั่นแหละครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันที่ตัว T หรือความคิด ซึ่งเป็นรากฐานกันเลย จุดที่แตกต่างที่สุดที่เจอในแทบทุกแหล่งข้อมูลเลยนะคะ คือทัศนคติต่อการควบคุมชีวิต คนที่ประสบความสำเร็จทางการเงินส่วนใหญ่ จะเชื่อเหมือนกันอย่างหนึ่งคือ ฉันสร้างชีวิตของฉันเอง
อือหือ I create my life.
ใช่ค่ะ
ในขณะที่คนส่วนใหญ่อาจจะเผลอคิดหรือรู้สึกว่า ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ หรือ life happens to me ซึ่งพอเชื่อแบบนั้น มันก็นำไปสู่การเอ่อสวมบทบาทของเหยื่อหรือ victim โดยไม่รู้ตัว
อ๋อ
คือมองว่าผลลัพธ์ในชีวิตเราถูกกำหนดโดยปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ รัฐบาล หรือแม้กระทั่งโชคชะตา
ประเด็นนี้สะท้อนชัดมากในมุมมองต่อเงินเลยนะคะ อย่างในแหล่งข้อมูลของไทยก็ชี้ให้เห็นว่าสังคมเรามักจะปลูกฝังกันมาว่า เงินคือต้นตอของความชั่วร้าย
ใช่ใช่ ได้ยินบ่อยมาก
หรือคนรวยคือคนโลก แต่ในทางกลับกัน ฝั่งคนที่สร้างตัวขึ้นมาได้ กลับมองว่าความยากจนต่างหากที่เป็นต้นตอของความชั่วร้าย
อืม เป็นการมองจากคนละขั้วเลย
ใช่ค่ะ เพราะความจนมันจำกัดโอกาสและสร้างปัญหามากมาย
และมันผลกระทบที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดนะครับ มีแนวคิดหนึ่งบอกว่า จิตใต้สำนึกของเราจะไม่ยอมให้เราได้ในสิ่งที่เราเกลียด หรือดูถูก ถ้าในใจลึกๆ เราเชื่อว่าคนรวยเป็นคนไม่ดี ขี้โกง สมองเราก็จะหาทางหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่จะนำไปสู่ความรวยโดยอัตโนมัติเลย
เดี๋ยวนะคะ แต่ไอแนวคิดที่ว่าจิตใต้สำนึกจะกีดกันเงินออกไป เพราะเราแอบเกลียดคนรวย เออเอาตรงๆมันฟังดูไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยเป็นวิทยาศาสตร์เท่าไหร่เลยนะคะ มันมีหลักการอะไรรองรับจริงๆหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ จริง ๆ แล้วเราสามารถอธิบายด้วยหลักจิตวิทยาได้ สิ่งนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับทฤษฎีที่เรียกว่า locus of control หรืออำนาจควบคุมครับ
Locus of control
ครับ คนที่มี internal locus of control คือคนที่เชื่อว่าตัวเองสามารถควบคุมผลลัพธ์ในชีวิตได้ คนกลุ่มนี้จะมีแนวโน้มที่จะรับผิดชอบ และลงมือสร้างการเปลี่ยนแปลง แต่ในทางกลับกัน คนที่มี external locus of control คือเชื่อว่าปัจจัยภายนอกเป็นตัวกำหนดทุกอย่าง ก็มักจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอำนาจที่จะทำอะไรได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ใช่พลังลึกลับอะไร แต่เป็นเรื่องของความเชื่อที่ส่งผลต่อการกระทำโดยตรงเลย
ถูกต้องครับ
ถ้าเราเชื่อว่าเราควบคุมอะไรไม่ได้ เราก็จะไม่พยายาม แต่ถ้าเชื่อว่าเราควบคุมได้ เราก็จะหาทางลงมือทำ
ใช่เลยครับ และถ้าเราไปดู Wealth File จากหนังสือของ T. Harv Eker เขาเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากว่า คนรวยเล่นเกมการเงินเพื่อชนะหรือ play to win
อืม
ขณะที่คนทั่วไปเล่นเพื่อไม่แพ้หรือ play to not lose
โห เป้าหมายมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ
ใช่ครับ การเล่นเพื่อไม่แพ้คือการตั้งเป้าแค่ให้รอด ให้มีความมั่นคงพอจ่ายบิลไปเดือนเดือนๆแต่การเล่นเพื่อชนะคือการตั้งเป้าไปที่ความมั่งคั่ง และอิสรภาพทางการเงินเลย
เหมือนคนที่ตั้งเป้าแค่ ขอมีเงินพอใช้จ่ายเดือนต่อเดือนก็พอ เทียบกับคนที่ตั้งเป้า ฉันได้มีอิสรภาพทางการเงินภายใน สิบ ปี แค่เป้าหมายที่ต่างกัน การกระทำในแต่ละวันมันก็ต่างกันลิบลับแล้ว
ใช่เลยครับ ระหว่างการต้องการแค่ความสบาย กับการมุ่งสู่ความมั่งคั่ง มันคือคนละเกมกันเลย
โอเคค่ะ ประเด็นเรื่อง mindset นี่ชัดเจนมากเลย แต่ก็คงมีคนติดอยู่ตรงที่ว่า แล้วไงต่อ คือพอเชื่อว่าตัวเองสร้างชีวิตได้แล้ว มันต้องทำอะไรที่เป็นรูปธรรมต่อ ซึ่งก็น่าจะเข้าเรื่องทรัพย์สินกับหนี้สินเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และเป็นแนวคิดที่เรียบง่าย แต่คนเข้าใจผิดกันเยอะมากที่สุดเรื่องหนึ่งเลย
นิยามของคิโยซากิเนี่ย ชัดเจนมากนะคะ เขาบอกว่าทรัพย์สินคืออะไรก็ตามที่ใส่เงินเข้ากระเป๋า ส่วนหนี้สินคืออะไรก็ตามที่ดึงเงินออกจากกระเป๋า แค่นั้นเลย
อืม เรียบง่ายมาก
ใช่ค่ะ ซึ่งนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่สับสนกัน อย่างบ้านที่เราอยู่หรือรถที่เราขับ หลายคนถูกสอนมาว่าเป็นทรัพย์สิน แต่ถ้ามองตามนิยามนี้ ถ้ามันสร้างแต่รายจ่ายให้เราทุกเดือน มันก็คือหนี้สิน
ที่น่าสนใจคือคำนิยามนี้มันเป็นพฤติกรรมนิยมมาก คือมันไม่สนว่าของสิ่งนั้นเรียกว่าอะไร สนแค่ว่ามันทำอะไรกับเงินในกระเป๋าของเรา
อ๋อ
ซึ่งนี่แหละครับ คือกับดักของชนชั้นกลางเลย บ้านที่เราซื้อมาเพื่ออยู่อาศัย มันดึงเงินออกจากกระเป๋าทุกเดือน มันจึงเป็นหนี้สิน แต่ถ้าเราเอาบ้านหลังเดียวกันไปปล่อยเช่า แล้วค่าเช่าที่ได้ มันมากกว่าค่าผ่อนและค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ในทันใดนั้น บ้านหลังเดิมก็กลายสถานะเป็นทรัพย์สินขึ้นมาทันที
โอ้โห เห็นภาพเลยค่ะ และลำดับการซื้อก็ต่างกันด้วย แหล่งข้อมูลบอกว่าคนส่วนใหญ่พอมีรายได้เพิ่ม ก็มักจะรีบซื้อของฟุ่มเฟือยหรือหนี้สินที่ใหญ่ขึ้นก่อน
อืม เปลี่ยนรถคันใหม่ซื้อบ้านหลังใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ แต่คนรวยจะเอาเงินไปซื้อทรัพย์สินก่อน แล้วอดทนรอให้กระแสเงินสดจากทรัพย์สินเหล่านั้น มาซื้อของฟุ่มเฟือยให้ทีหลัง
พูดง่ายๆ คือเขาใช้ทรัพย์สินซื้อของหรูให้ ไม่ใช่ใช้แรงงานตัวเองไปซื้อ
ถูกต้องค่ะ
นี่คือการแสดงออกของการคิดระยะยาวที่ชัดเจนมากเลยครับ ซึ่งแนวคิดนี้สามารถขยายความให้เห็นภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นได้ด้วย Cash Flow Quadrant หรือเงินสี่ด้านของคิโยซากิ
อ๋อ เงินสี่ด้าน E S B I
ใช่ครับ E คือ employee ลูกจ้าง S คือ self-employed หรือคนที่ทำงานให้ตัวเอง
ค่ะ สองช่องนี้จะอยู่ฝั่งซ้าย
ถูกต้องครับ เป็นกลุ่มคนที่ใช้เวลาและแรงงานของตัวเองโดยตรง เพื่อแลกกับเงิน ถ้าหยุดทำรายได้ก็หยุดไปด้วย
ในขณะที่ฝั่งขวาจะมี B คือ business owner กับ I คือ investor
ครับ B คือเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีระบบทำงานแทน และ I คือนักลงทุนที่ใช้เงินทำงานแทนตัวเอง
แปลว่าคนฝั่งขวาเนี่ยสร้างรายได้แบบที่เรียกว่า passive income ที่เงินยังคงไหลเข้ามา แม้ว่าตัวเองจะไม่ได้ลงแรงทำงานโดยตรงแล้วก็ตาม
ใช่เลยครับ ดังนั้นการเดินทางไปสู่ความมั่งคั่ง ก็คือการพยายามย้ายตัวเองจากฝั่งซ้ายไปสู่ฝั่งขวานั่นเอง ซึ่งการจะย้ายจาก S ไป B ได้ หัวใจสำคัญที่ทุกแหล่งเน้นมาก ๆ ก็คือคำว่าระบบครับ มันสำคัญกว่าตัวสินค้าเสียอีก
ตัวอย่างคลาสสิกที่สุดก็น่าจะเป็น McDonald's นะคะ
อืม เรย์ครอกไม่ได้รวยเพราะเขาทำแฮมเบอร์เกอร์อร่อยที่สุดในโลก แต่เขารวยเพราะสร้างระบบธุรกิจที่สมบูรณ์แบบที่สุด
เป็นการสร้างเครื่องจักรผลิตเงิน ที่สามารถทำงานได้โดยไม่ต้องมีเขาอยู่ตรงนั้น ซึ่งถ้าเราไปดูโมเดล บี ไอ Triangle ของ Kiyosaki จะเห็นชัดเลยครับว่า Product หรือตัวสินค้าเป็นแค่ส่วนยอดบนสุดของสามเหลี่ยมเท่านั้น
อ๋อ แต่ฐานรากที่ใหญ่และสำคัญกว่ามาก คือเรื่องของ mission ทีม Leadership และอีกหลายอย่างเลยครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะเห็นและโฟกัสแค่ยอดบนสุด
ภาพการสร้างระบบนี่ทรงพลังมากนะคะ แต่ในทางปฏิบัติการจะไปถึงจุดนั้นได้ มันต้องใช้พลังงานและสมาธิมหาศาลเลย ในแหล่งข้อมูลที่เรามีพูดถึงพวกผู้นำระดับโลก เขามีเคล็ดลับจัดการกับวันของตัวเองยังไงบ้างคะ
นี่เป็นอีกส่วนที่น่าสนใจ และเอาไปปรับใช้ได้จริงเลยครับ
อย่างของอีลอน มัสก์ที่ต้องดูแลทั้ง Tesla SpaceX และอื่น ๆ อีก เขาทำได้ยังไงคะ
เขาใช้เทคนิคที่เรียกว่า time blocking ครับ คือการแบ่งตารางเวลาทั้งวันออกเป็นบล็อกสั้นๆ บล็อกละ ห้า นาทีครับ
ห้า นาทีเหรอคะ นี่คือจะทำอะไรได้บ้างคะเนี่ย ฟังดูเหมือนจะสร้างความเครียดมากกว่าสร้างประสิทธิภาพอีกนะคะ
จริง ๆ แล้วหัวใจของมันอาจจะไม่ใช่การทำงานชิ้นหนึ่งให้เสร็จใน ห้า นาทีครับ แต่มันคือเครื่องมือในการบังคับให้ต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว และป้องกันไม่ให้การประชุมล้นเกินเวลาที่กำหนด
อ๋อ
มันคือการสร้างวินัยและความเร่งด่วนให้กับทุกอย่าง แต่แน่นอนว่ามันเป็นวิธีที่สุดโต่งมากครับ
ดูเป็นแนวทางที่เครียดจริง ๆ ค่ะ แล้วมีแนวทางอื่นที่อาจจะผ่อนคลายกว่านี้ไหมคะ
มีครับ เป็นแนวทางของแจ็ค ดอร์ซี่อดีต ซี อี โอ ของ Twitter กับ Square เขาใช้เทคนิค Day Theming คือการกำหนดธีมให้กับแต่ละวันของสัปดาห์ไปเลย
เช่น
เช่น วันจันทร์สำหรับงานบริหาร วันอังคารสำหรับผลิตภัณฑ์ วันพุธสำหรับการตลาดแบบนี้ครับ วิธีนี้ช่วยลดการสลับงานในสมองทำให้เราจดจ่อกับเรื่องประเภทเดียวกันได้ลึกขึ้น
อันนี้น่าสนใจ ดูเป็นธรรมชาติกว่าเยอะเลย แต่แบบนี้มันมีข้อเสียไหมคะ ชีวิตจริงมันคงไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นหรือเปล่า
ข้อเสียก็อย่างที่ว่าเลยครับ คือชีวิตจริงมันไม่เป็นระเบียบขนาดนั้น ถ้าวันอังคารเป็นวันผลิตภัณฑ์ แต่เกิดวิกฤตด้านการตลาดครั้งใหญ่ จะบอกทีมว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันวันพุธนะก็คงไม่ได้
จริงค่ะ
การจะใช้เทคนิคนี้ให้ได้ผลดีจึงต้องอาศัยทีมงานที่แข็งแกร่งด้วยครับ
แล้วอย่างริชาร์ดแบรนสันล่ะคะ เขาดูเป็นคนสบายๆ แต่ก็ทำธุรกิจเยอะมาก
แบรนสันเชื่อใน สิบ minute meetings หรือการประชุม สิบ นาทีครับ เขาบอกว่าน้อยครั้งมากที่การประชุมต้องใช้เวลานานเกิน สิบ นาที
โห
และเขายังสนับสนุนให้ยืนประชุมด้วย เพราะจะทำให้ทุกคนโฟกัสและตัดสินใจได้เร็วขึ้น
ทำไมการยืนถึงช่วยให้ตัดสินใจเร็วขึ้นคะ
ในทางจิตวิทยามันสร้างความรู้สึกไม่สบายตัวเล็กน้อยครับทำให้คนไม่อยากพูดอะไรยืดเยื้อ อยากจะรีบสรุปแล้วกลับไปนั่งทำงาน ซึ่งสิ่งที่น่าทึ่งก็คือเทคนิคทั้งหมดที่ว่ามานี้ จริง ๆ แล้วมันคือการประยุกต์ใช้หลักการ Pareto หรือกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ในทางปฏิบัติ
อ๋อ กฎที่บอกว่าผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์มาจากการกระทำเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่สำคัญที่สุดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ หัวใจของมันจึงไม่ใช่การทำงานให้เยอะที่สุด แต่คือการระบุให้ได้ว่าอะไรคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่สำคัญที่สุด แล้วทุ่มเทพลังงานไปที่นั่น
มันคือการทำงานอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่แค่ทำงานหนักจริง ๆ ด้วยนะ
ใช่ครับ ซึ่งบิลเกตส์ก็มีเทคนิคของเขาเหมือนกัน เรียกว่า four buckets หรือถัง สี่ ใบ เขาจะแบ่งเวลาทำงานทั้งหมดออกเป็น สี่ ส่วน ตามเป้าหมายหลัก สี่ อย่าง เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนว่า เขากำลังให้เวลากับเรื่องที่สำคัญจริง ๆ หรือไม่
ฟังดูเหมือนการทำงบประมาณเวลาของตัวเองเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
แต่การจะโฟกัสที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำคัญได้ตลอดรอดฝั่งนี่ทำคนเดียวน่าจะยากน่าดูเลยนะคะ มันน่าจะต้องมีคนคอยสะกิด คอยให้มุมมองอื่นบ้าง ซึ่งก็คงเป็นเรื่องของเครือข่ายที่ในแหล่งข้อมูลพูดถึงเยอะเหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ เพราะไม่มีใครประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว ในพ่อรวยสอนลูกมีคำแนะนำที่ตรงไปตรงมามากคือ จงเลือกเพื่อนอย่างระมัดระวัง
เป็นคำแนะนำที่ฟังดูอาจจะแข็งๆไปหน่อยนะคะ
ใช่ครับ แต่คิโยซากิอธิบายเพิ่มเติมว่ามันไม่ใช่การคบคนรวยเพื่อหวังผลประโยชน์นะ แต่คือการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ และซึมซับวิธีคิดจากคนที่แตกต่างกัน มันคือกฎค่าเฉลี่ยครับ เรามักจะกลายเป็นค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุด
ทั้งในแง่ของรายได้ ทัศนคติ
ใช่ครับ และแม้กระทั่งสุขภาพ
และในอีกแหล่งข้อมูลหนึ่งที่พูดถึงที่ปรึกษาทางการเงิน ก็มีแนวคิดที่น่าสนใจว่า relationships beat revenue หรือความสัมพันธ์สำคัญกว่ารายได้ เขาบอกว่าที่ปรึกษาที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขที่สุด ไม่ใช่คนที่มีรายได้สูงสุด แต่คือคนที่สร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับลูกค้าได้
ประเด็นเรื่องความสัมพันธ์นี้สามารถขยายความไปสู่แนวคิดที่ทรงพลังมากที่เรียกว่า Mastermind Group ซึ่งนโปเลียนฮิลพูดถึงไว้
Mastermind Group.
ครับ มันไม่ใช่การมีเพื่อนคุย แต่คือการสร้างกลุ่มพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ ของคนที่มีเป้าหมายคล้ายๆกัน มาเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ และที่สำคัญคือสร้างความรับผิดชอบซึ่งกันและกัน
ฟังดูเหมือนการมีคณะกรรมการที่ปรึกษาส่วนตัวเลยนะคะ
ใช่เลยครับ และมันทรงพลังมาก มีข้อมูลบอกว่าแค่การมี accountability meeting หรือการประชุมเพื่อรายงานความคืบหน้าให้ใครสักคนฟังเป็นประจำ สามารถเพิ่มโอกาสในการทำตามเป้าหมายนั้น ให้สำเร็จได้สูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โอ้โห เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ สูงมาก แค่มีคนคอยตามงานเนี่ยนะ
ครับ เพราะมนุษย์เราไม่อยากดูไม่ดีในสายตาคนอื่น โดยเฉพาะคนที่เรานับถือ มันเป็นแรงผลักดันทางสังคมที่ทรงพลังมาก นอกจากนี้ยังมีแนวคิดที่เรียกว่า brute force reciprocation คือการให้คุณค่ากับคนอื่นอย่างเต็มที่และสม่ำเสมอก่อน โดยไม่หวังผลตอบแทนในทันที การให้ก่อนเสมอจะช่วยสร้างความไว้วางใจ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยครับ
ฟังทั้งหมดมาแล้วพอจะเห็นภาพสถาปัตยกรรมทางความคิดของความมั่งคั่งได้ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่การปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางความคิดทั้งระบบจริง
ครับ เริ่มจากการเปลี่ยนความเชื่อพื้นฐาน จากการเป็นเหยื่อมาเป็นผู้สร้างชีวิตของตัวเอง
ๆ จากนั้นก็แปลงความเชื่อนั้นเป็นกลยุทธ์ที่จับต้องได้ คือการเปลี่ยนโฟกัสจากการทำงานเพื่อเงิน มาเป็นการสะสมทรัพย์สิน และสร้างระบบให้ทำงานแทนเรา
และนำกลยุทธ์นั้นมาปฏิบัติจริงในแต่ละวัน โดยการบริหารเวลาและพลังงานอย่างเฉียบคม โดยใช้หลัก แปดสิบ ยี่สิบ
และสุดท้ายคือการสร้างพลังทวีจากเครือข่ายและ Mastermind Group ที่คอยเกื้อหนุนเรา มันคือการเดินทางที่ครบวงจรตั้งแต่ความคิดภายใน สู่การกระทำและสภาพแวดล้อมภายนอกจริง ๆ ค่ะ
ครับผม และเพื่อการปิดท้ายการสนทนาในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับให้ไปขบคิดกันต่อครับ ในแหล่งข้อมูลของเรามีการพูดถึง Theory of Constraints หรือทฤษฎีข้อจำกัด ซึ่งโดยหลักการแล้วบอกว่าในทุกๆกระบวนการมันจะมีคอขวดหรือ bottleneck เพียงจุดเดียวเท่านั้น ที่เป็นตัวจำกัดประสิทธิภาพของทั้งระบบ
หมายความว่าต่อให้เราไปปรับปรุงส่วนอื่นให้ดีขึ้นแค่ไหน แต่ถ้าคอขวดยังอยู่ ความเร็วโดยรวมของทั้งระบบก็ไม่เพิ่มขึ้นอยู่ดี
ถูกต้องครับ ดังนั้นคำถามชวนคิดที่อยากจะฝากไว้ก็คือ หากเรานำทฤษฎีนี้มาปรับใช้กับชีวิตการเงินของตัวเองในตอนนี้ ความเชื่อหรือนิสัยอะไรเพียงหนึ่งอย่าง ที่กำลังเป็นคอขวดที่ใหญ่ที่สุดที่ขวางกั้นความก้าวหน้าทางการเงินของเราอยู่ และการกระทำอะไรที่อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัวแค่เล็กน้อย แต่สามารถลงมือทำได้ทันทีในวันนี้ เพื่อเริ่มทลายข้อจำกัดหรือข้อขวดนั้น
เอาล่ะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเป็นเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ